ยินดีด้วยสาวผู้โชคดีรับช่อดอกไม้วันนั้นขึ้นแท่นเจ้าสาวป้ายแดงแล้วจ้า หลังจากที่นางแบบสาวสวยอีโฮยอน ลีโฮยอน ได้ช่อดอกไม้ในงานแต่งงานของคู่รักซุปตาดังแดนกิมจิ อีซึงกิ ลี่ซึงกี้ และอีดาอิน ลีดเดน ล่าสุดวันนี้วันที่ ยี่สิบสาม กันยายน My Daily รายงาน อีโฮยอนได้เข้าพิธีแต่งงานอย่างอบอุ่นเรียบง่ายกับสามีนอกวงการ โดยงานจัดขึ้นเป็นส่วนตัวในโรงแรมแห่งหนึ่ง กรุงโซล อีโฮยอนได้เผยความในใจผ่าน ไอ จี ส่วนตัวว่า เป็นฤดูใบปีที่สี่แล้วที่เราได้ใช้เวลาร่วมกัน เรากำลังสรุปกระบวนการออกเดทสี่ปีที่มีความสุขและเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง มีการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิดมากมายในการเตรียมงานแต่งงานจึงเป็นเรื่องยากที่จะประกาศข่าวล่วงหน้า อัญญประกาศคู่ การพบปะและทักทายกันถือเป็นมารยาทที่ดี แต่ก็มีความกังวลว่าการติดต่อกันเป็นเวลานานอาจถือเป็นการหยาบคาย ดังนั้นฉันต้องขออภัยสำหรับผู้ที่ไม่สามารถแจ้งล่วงหน้าได้ ฉันหวังว่าทุกคนจะร่วมยินดีเฉลิมฉลองกับการเริ่มต้นชีวิตของเราอย่างอบอุ่น อัญญประกาศคู่ อีซึงกิ อีดาอิน